เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมหรือซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota vios ปี 2010 ครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยๆเลยนะครับ ราคาถูกด้วย 79,000 บาทนั่นเอง สภาพนี้ราคานี้ครับแทบจะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ 79,000 บาท สภาพกิ๊บๆช่วงล่างแน่นไม่มีชนหนัก เครื่องดีวิ่งทางไกลสบาย ความร้อนนิ่ง เกียร์เข้าครบทุกเกียร์ไม่เด้งไม่หลุด เล่มเอกสารครบ เบาะสะอาด ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ เดิมๆสวยๆ ตะเข็บซ้ายขวาบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก สวยๆ คุ้มๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูท่านลองขับกันก่อนนะครับ นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อนัดหมายโดยตรงได้เลย เล่มเอกสารครบ ภาษี 69 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ